แต่ เพิ่มแต่งสวย อ๋อมาแล้วค่ะ
งั้นดู
สั่งยัง
ยัง ไปนั่งฝั่งนู้นไปนั่งฝั่งนู้น
ข้าวผัดหมูแดงใส่ไข่เค็มไงทุบได้ไง
แม่ทำจมูกบานนะ
แม่อย่าเชิดเอาใหม่
ใน อะไรนะแม่
วัดสัน
วสันต์
แล้วไม่มีอะไร
แล้วก็
เอาแค่
เดลิเกะ
เดี๋ยวเห็นมา
เขาชี้แล้ว
เนี่ย เราเห็นมัน ไปแล้ว
อืม
ชอบคนยอม
นี่มาแล้ว
มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วเจ้าของอาหารเขามาแล้ว ให้ว่อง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 เร็วเร็ว
เดี๋ยวสั่งกุ้งเกลือคั่วพริกเกลือกลับบ้าน
ที่ไหนอ่ะ
เขาที่นี่ไง
มาแล้วค่ะ
ให้ไปกินกับข้าวต้มไง
ยำวุ้นเส้นมาแล้ว
อะไรเนี่ย ไปไหม มุกไปร้อนหมักอย่างนี้ดีกว่า
ไหน
ไม่ต้องแบ่ง
มาแล้วค่ะ
ส่งอะไร
อ้าว
น้องซื้อให้เลย นั่งก่อนพอ ทำไม
แตกแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปวัดสารนะ
เส้น
ไม่ละคือมายบอกว่าเดินสับมาก
เดินมาแล้ว
แม่เลือกไอติมเร็ว
สวยแซ่บสวยแซ่บ อายแล้ว ไอ้อะไร ธรรมชาติ
แล้วก็ เอาอันนี้อีก เป็น มิ้นท์ช็อกกับคุกกี้ค่ะ
ของแม่
พี่ค่ะ
เป็นคนฟรัฟ
โชว์หน่อยโชว์ หนูก็ไม่รู้ว่าพี่ตูนไม่ถามเลยว่าหนูโอเคหรือเปล่า ก็ช่วงนี้คนที่จ้างลงเสียงเขาก็จะให้หนูพักแบบหนึ่ง กลัวเสียงลงไม่ได้
ทำไม เพิ่มความหล่อให้พี่บอล
ของกล้วย
อะไร อันไหนของหนูไม่ใช่เออไม่ใช่ แม่บอกว่าเขา
ของไม้
แม่บอกว่าไม่เอาวิปครีม ค่ะ
เอา
นิดนึง อันนี้ฉันเอง หุย หล่น
คอนเทนต์
หัวฉัน
ไปไหน
ลุกไม่ขึ้น หนักพุงมาก
กินตั้งสามถ้วยอะแม่
ลุกไม่ขึ้นเลยพูดจริงลุกไม่ขึ้นเลย ค่อยๆขยับขยับ
บ๊ายบาย
เอามา วัดสันกันนะคะ
แต่ก็เหมือนกันแต่แค่เล็กกว่าไม่มี
ช้อปปิ้งแบบสาวๆกันนะคะ